ขวา นั่นตัวอะไรวาเดนนะ
วาเดนวาเดน
โอเคงั้นตัวท้ายอยู่บันไดขวาเลย อุ้ยปาดจะโดนหัวแล้ว
สวยครับ สวยครับ
เฮ้ยทำมันเล่นไปเราเอ้ยยิงไม่โดน
เว็บไหนพี่
ปาดหัวเอ๊ะ
เว็บไหนพี่เว็บไหน
เรื่องอะไรหรือเปล่าอะเวยออนไฟเหรอ
มีนี่นอนสต็อป เฮ้ยสตรีมเมอร์ป่ะเนี่ย ใช่แล้วชนสตรีมเมอร์อีกคนหนึ่ง
ใช่เหรอ
ได้จาก Next Studio Next Studio คนดูเราอยู่200กว่าคนนะพี่
ว้าว แต่ละซิ่งกันสินะ
<laughs> ปลอดภัยเอ้ยชิบหายไดบูปะเนี่ย เสียงปืนใครอ่ะมันยิงกล้องมา ระวังไดไอ้บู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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
มีดอกแอดอยู่อ้าว
เชี่ยแอด
หายฟินิก
ขึ้นมายัง
แอชอยู่ ยังอยู่ขั้นท็อปบันได
โอเคล็อกอยู่ยิงกล้องมาแล้ว
เฮ้ยมึงยิงซีโฟกูตาย
แอดอยู่ไหนอ่ะ
เขาบูเขาบูเขาบูตาย
แอร์ตาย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 แล้ว
สวยสวยสวย
โอ้พี่เลนอยู่หลัง
เคนาย
เสยตายเสยตาย
สวย
เดี๋ยวพี่
เขาบูอีกตัวเขาบูอีกตัว
บันไดบูมือบันไดบูพี่
ต้องเคนาย โอเคสักครู่ เคนายตาย
สวย บูอีกตัวนะ
เมนตาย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 ช่วยหน่อยเมนตาย
เฮ้ย บูล้ม
เมนตายตาย
สวย
ไป
เน็กเหรอ
สวย
เฮีย4 คิวอีกแล้วเกินไปเปล่า
เอ้ ย
ตี้ไปบลูไนตี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยปืนติด
ในทาง
ฮะ
อะไรกู
บูตัวเดียว
เอ้านั่นไงไหลมาแล้ว
โทษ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 
อ้าวไปจิ้วกู
นะ บึ้ม เมื่อกี้เช็คขึ้นบูมาไม่มีใคร โอเคไม่สนิทตายสวยมากสวยมาก
พี่เจียวตายพี่เจียวตายพี่เจียวตาย
แค่หลังผมอะ
แล้วก็ เมสนีล้ม สวยพี่บอส
เฮ้ย พี่รีวิวก่อนรีวิว
แพนดรอปนอก
กระดาษใหญ่นะพี่ช่วยไปนึงอยู่ฝั่งกระดาษด้วยไง
ฝั่งกระลาดฝั่งกระลาดตรงทางเดินอะทางเดิน
เราแป๊บ
เอ
ตู้
เราแป๊บเราแป๊บ
บู
สองกระลาด
เราแป๊บ
บูพี่ตรงบูตรงบูตัวหนึ่ง บูตัวหนึ่งตัวบูตัวหนึ่ง
ไอ้บิ๊กรอบนึง
ได้รออยู่รออยู่รออยู่
เห็นแล้วอยู่หลังรถเห็นแล้ว
เฮ้ย เอ้ยบนหัว
หัวเจเกอร์
อะไรวะน่ะ หลังกล่องหลังกล่องบิ๊กหลังกล่อง
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นไปนั่งบนโต๊ะอีก
เอา
เฮ้ยเดือดเกินไปหรือเปล่า
ซ้ายโต๊ะพี่ มอบเลยพี่มอบเลย
ยังไม่มีใครมาตัวเดียวพี่บอส
เดี๋ยวค่อยๆเล่น
แม่งอยู่ซ้ายชิดล่าสุดอยู่บนโต๊ะ
ผม ลูกซองปั๊มกูแน่เลย จะเอ๋
ยังไม่มีใครมาซ้อนนะ ล่าสุดอยู่โต๊ะ
ลากเลยพี่ลากเลย
สวย
สวยครับ
บันไดตัวหนึ่งบันไดตัวหนึ่งเยเกอร์อยู่บันไดบันไดเอบันไดเวท
ได้ตัว มีนะ
ขวา นั่นตัวอะไรวาเดนนะ
วาเดนวาเดน
โอเคงั้นตัวท้ายอยู่บันไดขวาเลย อุ้ยปาดจะโดนหัวแล้ว
สวยครับ
เฮ้ยเขามาเล่นไฟเราเอ้ยยิงไม่โดน
เว็บไหนพี่
ปาดหัวเอ๊ะ
เว็บไหนพี่เว็บไหน
ไม่โอเวอร์ไปหรือเปล่าอะเวอร์ออนไฟเหรอ
มีนี่นอนสต็อป
เว็บ ไหนครับเว็บไหนครับ
Are you hack
ไปอยู่ไหน
โอ้โห are you hack
ไปส่
วันนี้บอลออนไฟอะพี่
วันนี้ออนไฟ
ง ไอ้ stream Twitch ไปให้เขาดูพี่ ไปส่งลิงก์ Twitch ไป
ส่งลิงก์ Twitch ไป
มันเล่นฟอนต์เมสนีนไว้อะ
มันล่าผมเลยพี่ตรงเนี้ยเต็มเลย
ไหนไหนไหนช่วยช่วย
เยเกอร์ฮะ
อุ้ยอยู่ทอนอยู่โทฟี่ทอนอยู่โทฟี่ทอนตายทอนตาย
เยเกอร์เปลี่ยนวอลฮาร์วอลตัวนึง
เฮ้ยหน้าโล่ตาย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 สวยสวย
อุ้ยเฮีย
ผมโดนพี่ลาดอีกแล้วพี่บอส
อู้
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะไอ้นี่ไหลไปฟันเขาได้ไงอ่ะ
แอมแมปปิ้งแอมแมปปิ้งแมน
มัน ลึก
เข้ามาแล้ว
โอ้โหเขาเป็นโอแล้วเปียโนแล้วนะเปียโนแล้วนะพี่บอส เยเกอร์บาร์บันไดบูตัวนึง ตีเอ้ย
ไข่วิทมีปะนี่เขาหน้าตายเขาหน้าตาย โอเค
ตัวท้ายบู
ไม่เห็นไม่เห็น แผ่นได้ไหม สวย
ตายไป
จีจีครับจีจี ตึงจังวะ
ไม่ทีมเวิร์กว่ะ <laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ยตึงจังวะ <laughs> 14 คิวเลยเนี่ย
บ้านผมมาคอนเทนต์เยอะเกินไปแล้วประเด็น
เชลแฟนแรงวะ เดี๋ยวครับเชลจีจีครับ ตึงชิบหาย
มาอยากยิงแล้ว
คิวได้คิวไม่ได้ไม่สำคัญประสานงานดีโอเคแล้วเว้ย
จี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 ครับผมจีจีครับ